ลูกเขยมังกรบทที่ 186 ความซวยของตระกูล แต่พนักงานมากมายของตระกูลเซี่ยที่ล้อมกันเข้ามามุงดูนั้นกลับเอาคำพูดนี้ไปคิดเป็นจริงเป็นจัง ฉันคิดว่าที่ประธานเซี่ยทำมันไม่เลวเลยนะ เพราะเท่าหากสามารถสร้างความสัมพันธ์อันดีกับตระกูลเย่ได้จริงๆ อย่าว่าแต่ขายโครงการที่ยู่ฉอวนซานไปในราคาถูกเลย แม้แต่เอาโครงการที่ยู่ฉอวนซานให้กับตระกูลเย่ มันก็ไม่ได้มากไปเลย ใช่แล้วตระกูลเย่เป็นถึงผู้นำทางด้านธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แห่งเมืองชางโจวของเราเลยนะ เป็นหนึ่งในห้าตระกูลใหญ่ของกลุ่มตระกูลลำดับหนึ่ง ตระกูลธรรมดาทั่วๆไปคิดจะเข้าไปอยู่ในวงโคจรของตระกูลเย่นั้น ไม่มีทางโดยเด็ดขาด มีความสัมพันธ์ในระดับนี้กับตระกูลเย่อยู่ ต่อไปใครจะมาดูถูกตระกูลเซี่ยของเราได้อีก ฉันเองก็คิดว่าครั้งนี้ประธานเซี่ยได้ทำเรื่องที่ดีต่อตระกูลเซี่ยเรื่องหนึ่งเลยเหมือนกัน เสียงผู้คนพูดกระซิบกระซาบกันนั้นเซี่ยหยุนเสงเองก็ได้ยินเข้ามาเช่นกัน แต่ภายในใจของเขากลับยิ่งรู้สึกเศร้าใจมากขึ้น ไม่คิดเลยว่าตระกูลเซี่ยจะมีพวกโง่เง่าที่มองอะไรตื้นๆมากมายขนาดนี้ อย่าเพิ่งหาความจริงแท้จากคำพูดเหล่านั้นของเซี่ยห้าวเลย เพราะไม่ว่าจะเป็นอย่างไรแม้ว่าสิ่งที่เซี่ยห้าวพูดมาจะเป็นเรื่องจริง แต่คนพวกนี้ไม่คิดกันสักหน่อยเลยหรือไงว่าตระกูลเย่มีสิทธิ์อะไรมาออกหน้าให้ตระกูลเซี่ยกัน ในยุคสมัยนี้คำสัญญาปากเปล่าเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือมากที่สุด มีเพียงแค่ผลประโยชน์เท่านั้นที่จะยืนยาวไม่มีวันเปลี่ยน ความช่วยเหลือที่ตระกูลเซี่ยอยากได้จากตระกูลเย่นั้นนอกเสียจากตระกูลเซี่ยจะสามารถให้ผลประโยชน์ที่เย้ายวนใจให้กับตระกูลเย่ได้ แต่ถ้าไม่ตระกูลเย่ก็ไม่มีทางช่วยตระกูลเซี่ยหรอก แม้แต่ตอนที่ตระกูลเซี่ยกำลังเผชิญกับความหายนะเอง พวกเขาก็จะฉวยโอกาสเข้ามาเอาเปรียบด้วยซ้ำไป เซี่ยหยุนเสงที่ใช้ชีวิตมาหลายสิบปี เข้าใจหลักความจริงของเรื่องนี้ดีกว่าใคร สูดหายใจลึกๆเพื่อระงับอารมณ์จากนั้นเซี่ยหยุนเสงก็เอ่ยเสียงเย็นออกไป ไอ้สารเลวฉันไม่สนว่าแกจะพูดสวยหรูออกมายังไง และฉันก็ไม่สนว่าตระกูลเย่ได้ทำการรับประกันอะไรแกบ้าง ตอนนี้ฉันให้เวลาแก3 วัน ให้แกไปเอาโครงการที่แกขายไปด้วยราคาถูกพวกนั้น กลับมาให้ฉันให้หมด แล้วฉันจะทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณปู่นี่มันจะเป็นไปได้ยังไง คำพูดของเซี่ยหยุนเสงยังไม่ทันได้พูดออกมาจนจบ เซี่ยห้าวก็รีบแทรกออกมาทันทีให้เขาขอโครงการพวกนั้นกับเย่หมิงเหวินแล้วยังมีพวกคนตระกูลลำดับสองพวกนั้นอีก นี่มันไม่เป็นการสั่งให้เขาไปตายหรือยังไง คนพวกนั้นต่างเป็นพวกที่ทั้งโหดเหี้ยมและทั้งโลภมากกันทั้งนั้น เขาเซี่ยห้าวนั้นที่ไม่มีทั้งสิทธิ์และไม่มีทั้งอำนาจ จะเอาอะไรไปขอคืนมาจากพวกเขาได้กัน ปัง เซี่ยหยุนเสงฟาดไม้เท้าลงไปบนหน้าของเซี่ยห้าวอย่างแรง ทันใดนั้นเองก็ได้ทำเอาใบหน้าของเซี่ยห้าวเกิดรอยแดงของนิ้วมือที่ฟาดเข้ามา ไอ้หลานไม่รักดีฉันไม่ได้กำลังเจรจาต่อรองกับแก ใบหน้าของเซี่ยหยุนเสงเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว จากนั้นตวาดออกมาอีกว่า ถ้าแกเอาโครงการพวกนั้นกลับมาไม่ได้ แกก็ไสหัวออกไปจากตระกูลเซี่ยซะ คุณปู่ถึงแม้ว่าคุณปู่จะฆ่าผมไปผมก็เอาโครงการพวกนั้นกลับมาไม่ได้หรอก เซี่ยห้าวกัดฟันเอ่ยออกไปเขาในตอนนี้นั้นไม่หวั่นกลัวต่ออะไรทั้งสิ้นเป็นเหมือนกับหมูตายที่ไม่กลัวน้ำร้อนลวก ไปเอาโครงการพวกนั้นกับคนอย่างเย่หมิงเหวินเขาคงต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยเลยด้วยซ้ำ แต่ถ้าไม่เอาโครงการนั้นถึงแม้ว่าเซี่ยหยุนเสงจะลงโทษเขาถึงขนาดที่ไล่เขาออกไปจากตระกูลเซี่ยจริงๆแต่เขาก็ยังสามารถรักษาชีวิตน้อยๆของเขาเอาไว้ได้ ไอ้หลานไม่รักดี แกแน่ใจหรอว่าฉันจะไม่กล้าฆ่าแกจริงๆ เซี่ยหยุนเสงโกรธสุดๆยกไม้เท้าในมือสูงขึ้นกัดฟันแค่นเสียงหัวเราะออกมาเบาๆราวกับว่าสามารถฟาดไม้เท้าไปทางศีรษะของเซี่ยห้าวได้ทุกเมื่อ เซี่ยห้าวได้ตัดสินใจเลือกที่จะปิดตาลงอย่างรวดเร็ว เขากำลังพนันว่าเซี่ยหยุนเสงไม่กล้าทำอะไรเขาแน่ ต้องบอกเลยว่าเขาพนันได้ถูกต้อง ผ่านไปได้สักพักหนึ่งสุดท้ายเซี่ยหยุนเสงก็ไม่ได้ลงมือไป แต่กลับเอาไม้เท้าในมือเคาะลงไปบนพื้นแรงๆพร้อมทั้งต่อว่าออกไปด้วยความโกรธ ความซวยของตระกูล ความซวยของตระกูลเสียจริง เซี่ยหยุนเสงในตอนนี้รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งจะตีเขาให้ตายก็ทำไม่ลงนึกไม่ถึงเลยว่าตระกูลเซี่ยจะต้องมาพังอยู่ในมือของคนไม่รู้จักคิดอย่างนี้ ใบหน้าของเซี่ยหยุนเสงเต็มไปด้วยความท้อแท้ใจ ราวกับว่าได้แก่ไป10 ปีขึ้นมาทันทีเสียยังไงอย่างนั้น เฉินเฟิงยืนมองสถานการณ์อยู่อย่างเงียบๆความจริงเขาได้คาดการเอาไว้แล้วว่าตระกูลเซี่ยจะต้องเดินมาถึงจุดนี้ เซี่ยหยุนเสงนั้นให้ความสำคัญกับลูกชายมากกว่าลูกสาวจนเกินไป มักจะคิดว่ามีเพียงเซี่ยห้าวเท่านั้นที่จะสามารถสืบทอดตระกูลเซี่ยเอาไว้ได้ ส่วนเซี่ยเมิ่งเหยาที่ความสามารถและคุณสมบัติโดดเด่นกว่าเซี่ยห้าวเป็นร้อยเป็นพันเท่า กลับถูกเขาละเลยไปโดยอัตโนมัติ ถึงขนาดที่ยังจงใจกดขี่เธอ แค่คิดก็รู้ได้เลยว่าเซี่ยห้าวที่โง่งมคิดอะไรตื้นๆนั้น จะนำตระกูลเซี่ยไปสู่สถานการณ์ที่เหมือนตกนรกทั้งเป็นอย่างนี้ คุณปู่คุณปู่ก็อย่าโกรธไปเลย ในตอนนี้เซี่ยจื่อหลันที่หลบอยู่ในกลุ่มคนพวกนั้นมาตลอดได้เดินออกมาพร้อมกับรอยยิ้มเยาะ เซี่ยหยุนเสงกำไม้เท้าในมือหลับตาลงแต่ไม่ได้ให้ความสนใจต่อเซี่ยจื่อหลัน เซี่ยจือหลันเองก็ไม่ได้มีท่าทีเจื่อนออกมา หลังจากที่มองไปทางเซี่ยเมิ่งเหยาแล้วนั้นก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยออกไป คุณปู่ความจริงโครงการพวกนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะเอากลับมาไม่ได้นี่คะ แกมีวิธี เซี่ยหยุนเสงลืมตาออกมาเอ่ยถามเสียงนิ่งขรึมออกไป เซี่ยจือหลันรีบส่ายหน้าออกมาทันที จากนั้นก็เอ่ยออกไปว่า ฉันไม่มีแต่ พูดถึงตรงนี้แล้วเซี่ยจือหลันมองไปทางเซี่ยเมิ่งเหยาอีกครั้ง พร้อมทั้งเอ่ยออกไปว่า ฉันคิดว่าเมิ่งเหยาเธอน่าจะมีวิธีนะคะ เมิ่งเหยา เซี่ยหยุนเสงเบนสายตาออกไปทางเซี่ยเมิ่งเหยา แต่กลับพบว่าเซี่ยเมิ่งเหยากำลังมองเซี่ยจือหลันด้วยสีหน้าเรียบนิ่ง พร้อมทั้งเอ่ยพูดเสียงเย็นออกมา ทำไมเธอถึงคิดว่าฉันมีวิธีล่ะ ผู้จัดการใหญ่ของอสังหาริมทรัพย์ติ่งเฟิงอย่างลิงจงเหวยก็เป็นเพื่อนสมัยเรียนของสามีเธอนี่ อีกทั้งตอนนี้เธอกับลิงจงเหวยก็ยังเป็นเพื่อนร่วมงานกัน พวกเธอสองสามีภรรยามีความสัมพันธ์ที่ดีกับลิงจงเหวย ถ้าพวกเธอเป็นคนออกหน้าให้ลิงจงเหวยไปกดดันพวกคนตระกูลเย่ พวกคนตระกูลเย่จะต้องคืนโครงการพวกนั้นให้กับตระกูลเซี่ยของเราแน่ เซี่ยจือหลันเอ่ยออกมาตามเหตุตามผล เรื่องที่ผู้จัดการใหญ่ของอสังหาริมทรัพย์ติ่งเฟิงเป็นเพื่อนสมัยเรียนของเฉินเฟิงนั้น ไม่ใช่ความลับอะไรสำหรับตระกูลเซี่ยอยู่แล้ว ตระกูลเซี่ยแทบจะรู้กันทุกคนนะว่า บทสนทนาหลังมื้ออาหารของคนจำนวนไม่น้อย ต่างล้วนแล้วแต่จะหยิบยกเรื่องนี้มาแอบเยาะหยันเฉินเฟิง คนที่มาจากโรงเรียนเดียวกันอย่างลิงจงเหวยเขานั้นได้เป็นถึงผู้จัดการใหญ่ของบริษัทอสังหาริมทรัพย์มูลค่าหมื่นล้าน แต่เฉินเฟิงนั้นกลับเป็นแค่คนขับรถส่งของคนหนึ่ง แล้วยังเป็นลูกเขยที่แต่งเข้าบ้านฝ่ายหญิงของตระกูลเซี่ยอีก เป็นคำอธิบายที่เพียงพอมากแล้วว่าอะไรที่เรียกว่าความแตกต่างของคนแต่ละคน เธอเอาอะไรมาคิดว่าลินจงเหวยจะช่วยพวกเราไปกดดันพวกคนตระกูลเย่ได้ ยิ่งไปกว่านั้นโครงการนั้นเป็นฉันที่ขายให้พวกคนตระกูลเย่ไปหรือไง เซี่ยเมิ่งเหยายกยิ้มเย็นออกมาไม่หยุด เซี่ยจือหลันนั้นนับได้ว่าได้ทำให้เธอได้รู้ถึงอะไรที่เขาเรียกกันว่าคนหน้าไม่อายใต้หล้านี้ก็จะไร้คู่ต่อกร เมื่อก่อนแม้ว่าเซี่ยจือหลันจะรู้ว่าเฉินเฟิงและลินจงเหวยเป็นเพื่อนสมัยเรียนกัน เธอก็ยังใช้วิธีรวมหัวกับคนตระกูลเซี่ยร่วมกันกดขี่ขับไล่เฉินเฟิงออกไป คอยพูดถักถางเหน็บแนมเฉินเฟิงเนื่องจากเธอคิดว่าโปรเจกต์ยู่ฉอวนซานได้พูดคุยตกลงกันเรียบร้อยแล้ว เฉินเฟิงก็ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป แต่ในตอนนี้โปรเจกต์ยู่ฉอวนซานได้เกิดปัญหาขึ้นมา เซี่ยจือหลันกลับนึกขึ้นมาได้ว่าเฉินเฟิงนั้นเป็นเพื่อนสมัยเรียนกับลินจงเหวย และยังคิดจะใช้ประโยชน์จากเฉินเฟิงต่ออีก ยิ่งไปกว่านั้นมันก็อย่างที่เธอได้พูดออกไปว่าโครงการนั้นเป็นเซี่ยห้าวขายให้ตระกูลเย่ไป ผลประโยชน์ทั้งหมดก็ให้เซี่ยห้าวยึดครองไปเพียงคนเดียว พอตอนนี้เกิดเรื่องขึ้นมากลับให้เธอกับเฉินเฟิงมาเก็บกวาดสะสางให้เสียอย่างนั้น มีคนพาลได้ถึงขนาดนี้เลยหรอ?
สีหน้าของเซี่ยจื่อหลันค่อนข้างผิดแปลกออกไปเล็กน้อย แต่ปากของเธอกลับยังยืนกรานที่จะพูดออกมาว่า เมิ่งเหยาเธอพูดอย่างนี้ออกมาได้ยังไงกัน พวกเราตระกูลเซี่ยนั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน หนึ่งคนรุ่งโรจน์เราก็จะรุ่งโรจน์ไปด้วยกัน ถ้าคนหนึ่งเย่ยับก็ต้องเย่ยับไปด้วยกัน ไม่ว่าโครงการนั้นจะเป็นใครขายออกไป แต่ตอนนี้ตระกูลเซี่ยเกิดปัญหาขึ้นมา ในฐานะของคนตระกูลเซี่ยทุกคนล้วนต้องมีส่วนร่วมลงแรงกันเพื่อตระกูลเซี่ย ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเรือที่กำลังจมอย่างตระกูลเซี่ยนี้นั้น จะทำให้พวกเราทุกคนต้องจมน้ำตายกันหมดแน่ จื่อหลันพูดถูกเมิ่งเหยาแกจะมาเห็นแก่ตัวอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าตระกูลเซี่ยล้มละลายไปแกมันจะดีไปสักแค่ไหนกันเชียว ใช่แล้วเฉินเฟิงกับลินจงเหวยเป็นถึงเพื่อนสมัยเรียนกันนี่ ในเมื่อมีความสัมพันธ์นี้การจะเอามาใช้มันก็ไม่เห็นจะเสียหายอะไรเลย ไอ้เศษสวะไร้ประโยชน์นี่ก็ดื่มกินอยู่ที่ตระกูลเซี่ยของเราฟรีๆมา3 ปีแล้ว ก็ถึงเวลาที่มันควรจะออกกำลังบ้างแล้ว ญาติห่างๆหลายคนของตระกูลเซี่ยเอ่ยปากพูดกันออกมาเสียงดังเซ็งแซ่ หุ้นของบริษัทตระกูลเซี่ยพวกเขาก็ได้ครอบครองกันมากประมาณหนึ่ง ผลประโยชน์ของตระกูลเซี่ยได้รับความเสียหาย นั่นก็หมายความว่าผลประโยชน์ของเขาได้รับความเสียหายไปเช่นกัน ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ